Ulthera นะคะมีลิขสิทธิ์ในส่วนของหน้าจอแสดงภาพชั้นผิวหนังค่ะ คือชั้นผิวหนังของเราเนี่ยมีหลายชั้นผิว แต่ละชั้นเนี่ยก็จะต่างกันแค่ไม่กี่มิลลิเมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีหน้าจอแสดงผล เราจะยิงได้แม่นยำยังไง ถ้าไม่มีหน้าจอถูกต้องไหมคะ เห็นผลได้ค่ะ เพราะว่า HIFU ก็ถือว่าเป็นความร้อนเหมือนกัน แต่ความร้อนที่สะสมอยู่ชั้นใต้ผิวนั้นน่ะจะใช่ความร้อนที่สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้แค่ไหน Ulthera เนี่ยเราทำ1ครั้งอยู่ได้นาน1ปีถึง1ปีครึ่ง HIFU อาจจะต้องทำทุก3เดือนนะคะ ด้วยหลักการของ Ulthera แล้วอะค่ะ อุณหภูมิที่ส่งลงไปยังชั้นผิวที่ต้องการดึงหน้าอยู่ที่ 60-65 องศา เป็นอุณหภูมิที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการสร้างคอลลาเจนได้จริงๆ แต่สำหรับ HIFU อื่นที่พยายามใช้ความร้อนให้ถึง ก็มักจะต้องระวังเรื่องผิวไหม้ burn ได้นะคะ คือถ้า เราจะต้องเสียเงินแล้วอะค่ะ ก็คิดว่าเราควรจะเลือกในสิ่งที่ให้ผลลัพธ์ที่ยาวนานปลอดภัย แล้วก็เกิดความแม่นยำในการรักษาได้จริงๆนะคะ
มองหาการรักษาที่ได้ผลจริง มองหา Ulthera นะคะ